ไม่กัดนะมีไม่ให้เข้าบ้านนะ ถ้าหนูดื้อนะ นี่มาเล่นลูกบอลนี่มา มานี่มานี่ นี่มาเล่นนี่ ฮะมาเร็ว one two three อึ๊บ อ่ะ one two three เล่นกับมีก็ได้ไป โอเคโอเคไปโอเค โอเคเอามาให้มีมาให้มี ไม่ต้องเออเลยมาให้มีก่อน มีเล่นด้วยเร็วๆมาเล่นกับมีด้วย มาให้มีก่อนมาให้มีให้มีก่อน ให้มีเล่นด้วยให้มีเล่นด้วยเร็ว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  มีเล่นด้วยแล้วมีเล่นด้วยนะ มีเล่นด้วยนะ เราเล่นกันสองคนนะ โอเค มีโยนเราไปแล้วหนูไปรับนะ one two three ไปเร็ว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 โอเค โอเคแล้วมาให้มี มาให้มี บอกว่าให้เอามาให้มามี ดู เร็วเร็วเร็วอืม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 ไป โอเค อุ้ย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  เอามาให้มีเล่นด้วย มาให้มีเล่นด้วย โอ้ยเล่นคนเดียวแล้วเอาไปละ <laughs> เอาไปเล่นคนเดียวแล้ว แล้วใครเขาไปเล่นอยู่ใต้โต๊ะอย่างนั้นอะ ฮะ เล่นอยู่ใต้โต๊ะอย่างเงี้ย มีเล่นด้วยไหม ให้มีเล่นด้วยไหม ให้นี้เล่นด้วยไหมมีไม่มีเพื่อนนี่ให้มีเล่นด้วยไหม เดี๋ยวเราให้มีเล่นด้วยมามีไม่มีเพื่อนไม่ให้มีเล่นบอลด้วยเนาะ เนาะให้มีเล่นบอลด้วยเนาะโอเค โอเคโอเคไป one two three โอเค มาให้มี ก็เล่นคนเดียวเหมือนเดิม <laughs> ไปแล้ว